สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องราวข่าวของซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ซึ่งมีข่าวลือหนาหูมากๆเลยบนแพลตฟอร์มนะคะ บันเทิงในประเทศจีนไม่ว่าจะเป็น 163 โซฮูนะคะซือหลิงนะคะ ลงเหมือนกันหมดเลยว่าจะมีนะคะผลงานเรื่อง Qi Huang นะคะ Qi Huang ได้นักแสดงนำก็คือคุณหลี่หงอี้แล้วก็คุณจ้าวลู่ซือจะมาแสดงนะคะ ซึ่งโอ้โหกรี๊ดมากค่ะ <laughs> ขนาดหวานเห็นรายชื่อนักแสดงยังรู้สึกกรี๊ดขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็คือคู่ที่ 1 ส่วนคู่ที่ 2 นั้นนะคะ คู่รองก็คือเฉียนลู่คนสวยของแอดวานอีกคนหนึ่งนะคะ กับคุณหวังโหย่ชั่ว ซึ่งก็โอ้โหหล่อมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นคู่เอกกับคู่รองที่ทั้งสวยทั้งหล่อจริงๆ แล้วก็เรื่องนี้ได้รับการจับตาเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวในช่วงท้ายของคลิปเนี่ยเดี๋ยวหวานจะเล่าให้ฟังว่าเรื่อง Qi Huang มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ถ้าสร้างจริงๆมันจะต้องเป็นโปรเจกต์ S บวกเท่านั้นอะไม่งั้นมันจะสร้างยังไง เพราะว่าจากเนื้อเรื่องนะคะมันเป็นเรื่องราวแบบ นัวๆเลยการต่อสู้กันแบบว่าแคว้นกับแคว้นนะคะเป็นเรื่องราวของฮ่องเต้ค่ะเป็นเรื่องราวของแผ่นดินนะคะซึ่งจะเป็นอีกบทบาทหนึ่งเลยนะคะก้าวไปอีกหนึ่ง step หนึ่งเลยของหลี่หงอี้กับจ้าวลู่ซือนะคะเป็นเรื่องราวของการยกทัพนะคะขององค์จักรพรรดิแล้วก็มีนางสนมนะคะแล้วก็ฮองเฮาในวังก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชวังแล้วก็ผู้มีอำนาจสุดๆเลยนะคะโอ้โห ต้องเป็น S บวกเท่านั้นค่ะถ้าสร้างเรื่องนี้จริงๆนะคะถึงจะดูได้แบบสุดๆนะคะคุณหลี่หงอี้กับคุณจ้าวลู่ซือเนี่ยเคยเจอกันมาแล้วนะคะจากเรื่องหมออัจฉริยะแล้วก็เรื่องบุปผาวสันต์จันทราศาสตร์ค่ะซึ่งตอนนั้นนะคะ <laughs> สร้างปรากฏการณ์แบบว่าหลี่หงอี้จ้าวลู่ซือไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะถึงกับมีข่าวแบบว่าแบบแน่นๆเลยอ่ะแน่นๆในทุกๆแพลตฟอร์มเลยว่าทั้งคู่นี่แบบรักกันจริงๆอ่ะนะคะแล้วก็มีคนสนับสนุนพวกเขาเยอะนะคะเรือลำนั้นเป็นเรือลำใหญ่มากค่ะเป็นเรือลำที่ต้องใช้ออกมหาสมุทรนะคะสำหรับหลี่หงอี้กับจ้าวลู่ซือแต่พอผ่านไปแล้วนะคะหลายๆปีจริงๆแล้วยังมีแฟนคลับอยู่นะคะสำหรับคู่นี้ที่แบบอยากให้เขาคู่กันนะคะแล้วก็ในโปรเจกต์ที่จะถึงนี้เราก็อาจจะได้เห็นจริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าชื่อขึ้นแล้วแต่ว่าขึ้นชื่อตรงไหนหวานพยายามไปหาไม่ว่าจะเป็นไอ้ My Drama List หรือว่าที่ไหนหวานยังไม่เห็นชื่อของเรื่อง Qi Huang ขึ้นเลยนะคะไม่ใช่เรื่องของชื่อนักแสดงนะคะชื่อของเรื่องเลยอะค่ะ Qi Huang ยังไม่ขึ้นนะคะ โอ้แต่ว่าเรื่องนี้ถ้าสร้างคือใหญ่มากเดี๋ยวหวานจะเล่าพล็อตให้ฟังนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาพูดถึงคุณหลี่หงอี้กับจ้าวลู่ซือกันก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนๆนะคะแฟนคลับของหลี่หงอี้นี่เพื่อนๆรอได้เลยยังมีอีก6เรื่องเลยนะคะที่คุณหลี่หงอี้ดังได้ถ่ายทำไว้ส่วนใหญ่ถ่ายทำไว้เสร็จแล้วรอแค่วัน on air เท่านั้นเองค่ะถ้าเกิดว่า on air ออกมานะคะติดติดติดกันเนี่ยโอ้โหคุณหลี่หงอี้ดังเป็นพลุแตกถึงเวลาของเขาแล้วค่ะแต่ว่าเรื่องที่แบบว่าสุดๆเลยนะคะที่ควรจะได้ออกอากาศแต่ไม่ได้ออกอากาศก็คือเรื่องฮัวฉูปิงนะคะที่เล่นกับนะคะคุณจางลั่วอินนั่นแหละยังไม่ได้ออกอากาศสักทีนะคะโอ้โหเรื่องนั้นมีแต่ดาราตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะพอๆกับเรื่องเจ้าเกอเลยค่ะ <laughs> ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ออกอากาศเลยนะคะก็งงมากๆคนก็รอชมกันอยู่นะคะ รอต่อไปค่ะมาถึงเรื่องใหม่นะคะที่จะแสดงนี้บ้างนะคะซึ่งคุณหลี่หงอี้นะคะพอมาหลังจาก สิ้นปีที่แล้วปี 2022 ก็เริ่มมีซีรีส์ที่เขาได้ถ่ายทำไว้ออกมาบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นดรุณพเนจรท่องยุทธภพนะคะต่อมาก็ติดๆกันเลยกับเรื่องจอมยุทธบูตึงค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีก6เรื่องนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามได้มีทั้งจีนปัจจุบันแล้วก็จีนคอสตูมโบราณค่ะก็จะสลับกันมานะคะสำหรับนะคะคุณเจ้าลู่ซือนั้นตอนนี้ถ่ายทำเรื่องเซินอินอยู่พวกเราก็รู้กันดีนะคะ <laughs> แล้วก็มีผลงานนะคะตอนนี้เจ้าลู่ซือผลงานที่ได้จากทาง Tencent Video มักจะเป็น S บวกอยู่ตลอดเวลานะคะก็ถือได้ว่าเป็นดาราที่เรียกเรตติ้งนะคะยอดวิวอะไรต่างๆนะคะเจ้าลู่ซือคือถ้าได้ยินชื่อนี้คือมาแน่นอนแล้วก็เธอมีแฟนๆนะคะเหนียวแน่นทั้งในจีนนะคะในจีนนี้มี2กลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะคือกลุ่มที่ทั้งเป็นแอนตี้เจ้าลู่ซือนะคะแล้วก็กลุ่มที่ให้ความสนับสนุนเจ้าลู่ซือส่วนพวกเรานะคะอยู่นอกประเทศจีนส่วนใหญ่จะให้การสนับสนุนนะเพราะว่าพวกเราชอบบทบาทของคุณเจ้าลู่ซือแล้วก็เล่นได้เป็นธรรมชาติแล้วก็นำตัวละครตัวนั้นออกมามีชีวิตชีวาผ่านทางหน้าจอให้พวกเราได้เห็นมากเลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับเจ้าลู่ซือก็ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนถ้าเกิดว่าคิวทุกอย่างแล้วก็ทุกอย่างลงตัวถ้าเจ้าลู่ซือนะคะเล่นเรื่องนี้จริงๆอ่ะหวานว่าเป็นอีก step หนึ่งของดาราทั้งคู่เลยอ่ะทั้งคุณหลี่หงอี้ทั้งคุณเจ้าลู่ซือเลยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ ไม่เคยเห็นพวกเขาเล่นมาในบทบาทเนี้ยแบบในวังเข้มข้นเข้มข้นนะคะจากนั้นนะคะมาที่ ดาราสมทบกันบ้างนะคะอย่างคุณเฉียนลู่อย่างนี้นะคะเธอก็สวยมากๆเลยแล้วก็จะ ได้แสดงกับเจ้าลู่ซือมาเรื่องเทียบท้าปัตตภีเนาะเรื่องหนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพวกเขาความสัมพันธ์ก็สบายๆแน่เลยในกองถ่ายนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องเลยค่ะที่คุณเฉียนลู่แสดงมีทั้งที่เป็นจีนปัจจุบันด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีดาราชายนะคะคุณหวังโหย่วซัวก็คือหล่อมากๆอ่ะเป็นพระเอกได้แล้วอีกหน่อยหวานว่าเขาต้องได้เป็นพระเอกแบบหลายๆเรื่องนะคะก็รอวันที่จะแบบว่าผงาดขึ้นมาแน่นอนนะคะมีทุกอย่างทรัพยากรก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หล่อนะคะ ทีนี้นะคะมาถึง Qi Huang กันบ้าง Qi Huang นี่นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของมู่หลงชงค่ะมู่หลงตระกูลมู่หลงอีกแล้วนะคะก็เป็นจักรพรรดิเช่นเดียวกันแล้วก็จริงๆเรื่องนี้มีถ่ายทอดผ่านบทเพลงด้วยเนาะ Qi Huang เนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องราวของ ฟูเจียนแล้วก็มู่หลงชงนะคะซึ่งเป็นตำนานในประวัติศาสตร์จีนเลยก็จะอิงนะคะซึ่งใน อิงประวัติศาสตร์ยังพูดไม่จบอิงอะไรอิงประวัติศาสตร์ค่ะก็ในฐานะที่เป็นวีรบุรุษรุ่นหนึ่งนะคะฟูเจียนก็เคยฆ่าทรราชไปมากมายแล้วก็รวมแผ่นดินนะคะทางภาคเหนือเนี่ยของจีนแผ่นดินใหญ่เข้าด้วยกันค่ะและนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังเป็นผู้ที่ถือได้ว่ามีอุปการะคุณแล้วก็มีบุญคุณนะคะให้กับทางราชสำนักอย่างมากมายทีเดียวแต่สำหรับพี่น้องมู่หลงนะคะฟูเจียนเนี่ยก็กลายเป็นที่เกียรติชังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเขาเลยล่ะค่ะกลัวว่าจะมาแย่งบัลลังก์นั่นเองนะคะในฐานะที่ฟูเจียนเนี่ยได้รับทั้งคำชมแล้วก็ได้รับทั้งหัวใจของประชาชนค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางตระกูลมู่หลงซึ่งเป็นตระกูลของฮ่องเต้เนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะทำอะไรที่รุนแรงกับฟูเจียนเพราะว่าไม่อย่างนั้นประชาชนก็จะต้องเกลียดพวกเขานะคะทางด้านของ ในราชวังเนี่ยมู่หลงก็เลยมักที่จะแบบมอบค่ะมอบผู้หญิงมอบนางสนมมอบนางในนะคะไปให้ฟูเจียนมากมายเลยค่ะแต่สำหรับในความคิดของมู่หลงชงแล้วนะคะผู้ชายฟูเจียนเนี่ยก็จะเป็นคนที่เขาคิดอยู่เสมอว่าเป็นผู้ที่ทำลายชีวิตเขาเพราะว่าเขาไม่ได้รับความนับถืออย่างแท้จริงนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะเขาก็เลยหนีจากฟูเจียนไปแล้วก็ไปพัฒนานะคะพลังอำนาจของเขาอย่างรวดเร็วแล้วก็ยกทัพขึ้นมาเพื่อชิงตำแหน่งจักรพรรดิค่ะแล้วก็ต่อสู้นะคะเพื่อเจียงซานค่ะฉายานะคะหรือว่าชื่อเล่นของมู่หลงชงเนี่ยจะถูกเรียกว่ามู่หลงชง Phoenix Emperor นะคะก็ถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะเป็นแบบจักรพรรดิหงเพลิงไหมจักรพรรดิหงเพลิงมู่หลงชงนะคะ เอ๊ะทำไมเหมือนหนังแบบไอ้นั่นเลยนะคะเหมือนหนังแบบเทพเซียนค่ะแต่ไม่เป็นไรอันนี้เป็นฉายาเฉยๆนะคะดังนั้นนะคะเรื่องนี้มันก็จะต้องอบอวลไปด้วยชะตากรรมของจักรพรรดินะคะแล้วก็ การต่อสู้กับฟูเจียนนี่แหละค่ะจากนั้นนะคะก็ได้รับการสืบทอดมาหลายยุคทุกสมัยด้วยความงามอันน่าทึ่งนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยสิ่งสุดท้ายจริงๆแล้วที่เขาต้องการนะคะก็คือการพิสูจน์ว่าเขานะมีตัวตนจริงๆค่ะไม่ได้อยู่ใต้เงาของใครค่ะเขาต้องการพิสูจน์ว่าเขานั้นไม่ใช่แค่หุ่นเชิดนะคะแล้วก็อยากจะให้คนรุ่นหลังได้ภูมิใจในตัวของเขาค่ะโอ้โห <laughs> พล็อตเรื่องค่อนข้างใหญ่โตเลยนะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตข่าวๆนะคะ ว่ามันจะใช่ Qi Huang เรื่องนี้หรือเปล่าที่แอดหวานคิดนะคะสำหรับแอดหวานแล้วแอดหวานว่าถ้าเป็นระดับนะคะ จ้าวลู่ซือกับหลี่หงอี้แสดงคู่กันอีกอ่ะมันไม่ควรจะเล็กอ่ะหวานว่าเรื่องน่าจะเป็น Qi Huang ของเรื่องนี้แหละค่ะพล็อตเรื่องมันต้องเป็นแบบนี้นะคะ เอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเราก็ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็จะได้มีโอกาสนะคะ ดูละครดีๆ จากดาราที่พวกเราชื่นชอบนะคะ เห็นไหมคะ หลังจากผ่านไปปี 2 ปี 3 ปีในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับมาคู่กันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นสุขภาพต้องดูแลให้ดีค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องเอาไว้นะคะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ